เราขอประกาศว่านักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันเราจะไม่ให้โอกาสทำเรื่องเพื่อการลดโทษโดยเด็ดขาดครับพี่น้องครับ เพื่อให้การทุจริตคอร์รัปชันเข็ดและต้องจดจำไม่ใช่กระบวนการแบบนี้มันเป็นกระบวนการในการเอื้อให้นักการเมืองเข้ามาขี้โกงแต่ถ้าเราประกาศชัดเจนนอกจากเพิ่มอำนาจประชาชนในการตรวจสอบแล้วเราประกาศชัดเจนว่าจากนี้ไปจะไม่ให้คดีทุจริตมีการลดโทษ มึงต้องติดคุกจนแก่ตายครับพี่น้องครับ ปัญหาใหญ่ๆเกิดจากโกงทุจริตคอร์รัปชันแล้วมันไม่กลัวอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปแล้วมันไม่กลัวมันอยู่ในคุกแป๊บเดียวมันก็ได้กลับบ้านผมบอกพี่น้องไว้เลยว่าเราจะเข้าไปแก้ปัญหาเข้าไปแก้กฎหมายหรือฟื้นมาตรการในการปราบการทุจริตนั่นคือต่อไปนี้ถ้านักการเมืองคนไหนทุจริตมูลค่าเกิน20 ล้านบาทขึ้นไปประหารชีวิตสถานเดียวครับพี่น้องครับ นี่คือมาตรการที่เราพยายามเรียนรู้จากประเทศที่เขาพัฒนาพี่น้องจำผมไว้เลยนะครับพี่น้องปัญหาต่างๆหลายๆปัญหาร้อยพ่อพันแม่ของประเทศมันมีรากมาจากการทุจริตทั้งสิ้นถ้าเราสามารถเคลียร์หรือแก้ปัญหาเรื่องการทุจริตได้ปัญหาอื่นๆมันจะได้รับการแก้ไขอย่างน้อยๆเงินสินบนเงินทุจริตคอร์รัปชันผ่านโครงการต่างๆทั่วประเทศมีนักวิชาการประเมินไว้ว่าปีหนึ่งไม่น้อยกว่า 300,000 ล้านบาทมันเป็นเงินมหาศาลที่จะมาทำโครงการดีๆเอามาดูแลผู้สูงอายุดูแลเด็กดูแลเยาวชนดูแลการศึกษาที่ดีดูแลอาวุธที่ดีได้ดังนั้น มาช่วยไทยภักดี ในการปราบทุจริตนะครับพี่น้องครับ